ณ มหารัตนวิหารคด 9 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 52 ภาคฤดูฝน ภายในงานมีพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้อง และสาธุชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความปลื้มปิติ ที่ได้เห็นบุตรหลานของตน ตัดสินใจละความสบายส่วนตัว มุ่งหาความสุขใส่ตน เพิ่มพูนคุณธรรมให้ตนเอง และเหตุผลสำคัญสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ ก็เพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่ ผู้ปกครองที่ได้เลี้ยงดูมาจนเติบโต มุ่งหวังเพื่อให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ เพราะไม่มีการตอบแทนพระคุณใด จะดีเท่ากับทำให้พ่อแม่มีความสุขในภพชาตินี้ และภพชาติต่อๆไป จากนั้นคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งการปลงผมเป็นการแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์เตรียมเข้าสู่เพศบรรพชิต สละชีวิตทางโลก เดินตามรอยบาทพระบรมศาสดา ซึ่งโครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษานี้ นับเป็นโครงการที่ดีที่จัดขึ้นเพื่อให้บุตรหลานมีความรัก ความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ระหว่างเข้าร่วมโครงการก็จะได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ ตามหลักพุทธวิธี เพื่อเป็นผู้มีวินัย เคารพและอดทน ดำรงตนอย่างถูกหลักวิชา มีสติสบายเป็นอารมณ์พื้นฐานตลอดเวลา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ และพระพี่เลี้ยง คอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทต่อไป
วันนี้ได้ส่งลูกชายเข้ามาบวช ครั้งนี้เป็นธรรมทายาท อายุ 18 ปีนะคะ เขาก็เป็นน้องเล็กสุดของรุ่นก็ประทับใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็คือเหมือนถูกปลูกฝังว่า ให้อยู่เส้นทางนี้มาตลอดอะเนาะแล้วก็ได้บวชเกือบเกือบทุกปีเลยค่ะ โชคดีที่น้องก็ชอบอยู่ในเส้นทางที่การเป็นอาสาสมัครอยู่แล้วนะคะ เพราะแล้วยิ่งได้มาอยู่ในการอบรมของธรรมทายาทเนี่ยค่ะ ก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นให้น้องมากขึ้น ให้มีความ แน่วแน่มั่นคงในเส้นทางนี้อะค่ะ แล้วก็ความชื่นใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะ ที่สามารถ ประคับประคองให้เขาอยู่ในเส้นทางนี้ได้ อย่างมีความสุข แล้วก็อยากให้เขามี แนวทางการดำเนินชีวิต ที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตข้างหน้า เขาก็ต้องมีคุณธรรมในใจ เพื่อจะได้ให้โลกนี้อยู่อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะก็คือ มั่นใจมากว่าจะทำให้สามารถขัดเกลาทุกคนให้ดีขึ้นได้ค่ะ